นี้นะคะ อีกอดใจอีกนิดนึงนะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะ ค่ะท่านถัดไปเลยค่ะ คุณอชิระนามจันทร์ค่ะ จากสถาบันชีววัตถุค่ะ มาในหัวข้อเรื่องการตรวจสอบคุณลักษณะที่จำเพาะของเซลล์เพาะเลี้ยง
Recording in progress.
Vero ด้วยวิธี Nested-PCR assay ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
คณะกรรมการที่เคารพและก็สวัสดีผู้เข้าร่วมฟังงานประชุมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนายศิระนามจันทร์นะครับ ก็จะมานำเสนองานวิจัยในหัวข้อการตรวจสอบคุณลักษณะที่จำเพาะของเซลล์เพาะเลี้ยง Vero ด้วยวิธี Nested-PCR assay นะครับ โดยในการผลิตวัคซีนนะครับ ก็จะมีแพลตฟอร์มในการผลิตที่หลากหลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำการทำด้วย cell-based วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนรวมถึงโปรตีน subunit นะครับ แต่ด้วยความที่ cell-based วัคซีนนะครับจัดว่าเป็นแพลตฟอร์มที่นิยมใช้ในการผลิตวัคซีนในปัจจุบัน และก็ใช้ในการผลิตวัคซีนหลากหลายชนิดนะครับ จึงเป็นหัวข้อที่จะใช้ในการศึกษาในครั้งนี้นะครับ โดยในการผลิต cell-based วัคซีนนะครับ เริ่มจากการที่เราทำการ infect ไวรัสนะครับ ที่ก่อโรคเข้าสู่เซลล์เพาะเลี้ยงนะครับ โดยเซลล์เพาะเลี้ยงที่ใช้นะครับ ก็จะมีความจำเพาะต่อไวรัสที่ที่ใช้ในการเพิ่มปริมาณนะครับ จากนั้นทำการเพิ่มปริมาณไวรัสนะครับ ในเซลล์เพาะเลี้ยงใน bioreactor นะครับ เมื่อได้ปริมาณที่มากเพียงพอก็ทำการปั่นแยกระหว่าง cell debris แล้วก็ส่วนของ supernatant โดยเก็บ supernatant นะครับ มาทำไวรัส inactivate นะครับ ซึ่งจะได้ส่วนประกอบของวัคซีนแต่ละแพลตแต่ละชนิดนะครับ และก็นำวัคซีนที่ได้ครับไป formulate เพื่อใช้ในการจำหน่ายต่อไปครับ โดย cell line ที่ใช้ในการผลิตวัคซีนนะครับ ก็จะมีหลากหลาย origin นะครับ ไม่ว่าจะเป็น monkey cell chicken cell human หรือ canine นะครับ แต่เนื่องจากว่า cell line ที่นิยมใช้ในการผลิตวัคซีนในปัจจุบันก็คือจะเป็นของ monkey cell หรือ Vero cell นะครับ เนื่องจากว่าเป็นเซลล์ที่มี well characterized แล้วก็ได้รับการรับรองจาก ดับเบิลยู เอช โอ เป็นลำดับแรกๆนะครับ ดังนั้นจึงเหมาะที่จะใช้ในการผลิตวัคซีนในปัจจุบันครับ โดยเซลล์ที่ใช้ในการผลิตวัคซีนหรือ biological product นะครับในในปัจจุบันนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่ามีการใช้ที่หลากหลายชนิดนะครับ โดยแต่ละชนิดก็จะถูกนำมาใช้ในแต่ละประเทศที่แตกต่างกันครับ โดยจะพบว่า Vero cell ตามเส้นสีแดงนะครับ จะถูกนำมาใช้ในการผลิตสาร biological product นะครับ มากถึง สิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ โดยปัญหาที่เกิดขึ้นจากการใช้ cell cell line รวมถึงไวรัสในการผลิตวัคซีนนะครับ ก็คือมีการ contaminate ของโปรตีนรวมถึงรวมถึงไวรัสหรือ host ในผลิตภัณฑ์นะครับ ในระหว่างการผลิตครับ โดยจากรายงานในปี สองพันยี่สิบ ของที่ลงใน Nature Bio Biotechnology นะครับ ได้รวบรวมการศึกษาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า จนถึงปัจจุบันนี้นะครับพบว่ามีการ contaminate ของไวรัสรวมถึง host cell นะครับ ในขั้นตอนของการผลิตวัคซีนนะครับ ซึ่งซึ่งถูก spike มาในแต่ละขั้นตอนนะครับ สูงถึง ยี่สิบหก ครั้งนะครับ โดยปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ จึงได้มีการออก requirement ในการ ใช้ master cell รวมถึง working cell bank ในการผลิต biological product นะครับ โดย ดับเบิลยู เอช โอ นะครับได้ให้ recommendation ออกมาว่าต้องมีการระบุ specific species ของ cell line นะครับในการผลิตสาร biological product รวมถึงต้องมีการ confirm ว่าไม่มีการปนเปื้อนหรือ cross contamination ระหว่าง species นะครับ นอกจากนั้นใน ไอ ซี เอช topic นะครับก็ยัง บอกว่าต้องมีการกำจัดรวมถึง inactivate เซลล์หรือสิ่งที่คาดว่าจะทำให้เกิดการ contaminate ใน biological product เช่นเดียวกันครับ โดยเทคนิคที่ใช้ในการระบุเอกลักษณ์ของเซลล์เพาะเลี้ยงนะครับ ก็มีหลากหลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดี เอ็น เอ fingerprint cytogenetic นะครับ ซึ่งสอง สองวิธีแรกนะครับ ก็ได้รับการรับรองแล้วก็ถือว่าเป็น gold standard ของ ดับเบิลยู เอช โอ แล้วก็ European Pharmacopoeia นะครับ แต่ถ้าท่านกรรมการจะพบนะครับว่าค่าใช้จ่ายในการตรวจสอบนะครับ ค่อนข้างสูงก็คือ ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ยู เอส จนถึง หมื่นสองพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ต่อสปีชีส์นะครับ และนอกนั้นก็ยังมีวิธีที่มีการแนะนำให้ใช้ก็อย่างเช่น isoenzyme morphology นะครับ รวมถึง molecular base นะครับ ซึ่งในวิธีการทาง molecular นะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกลงนะครับ ก็คือประมาณ ห้าสิบ ยู เอส per sample นะครับ จากข้อกำหนดที่พูดมานะครับ ก็เข้าสู่ปัญหาของการศึกษาในครั้งนี้ก็คือว่า เราต้องการที่จะพัฒนาวิธีการเพื่อระบุเอกลักษณ์ของเซลล์เพาะเลี้ยง Vero นะครับ ด้วยเทคนิค Nested พี ซี อาร์ นะครับ เพื่อรองรับการผลิตวัคซีนในประเทศ แล้วก็ลดการส่งออกการตรวจสอบคุณลักษณะของเซลล์เพาะเลี้ยง ที่จะต้องส่งออกไปตรวจในต่างประเทศนะครับ โดย Anticipated Outcome ก็คือว่าวิธีนี้นะครับ คาดว่าจะใช้ในการตรวจระบุ ความแตกต่างของสปีชีส์รวมถึงใช้ในการ ระบุการปนเปื้อนข้ามสายพันธุ์ของเซลล์เพาะเลี้ยงได้ครับ โดย hypothesis ของการศึกษาก็คือว่า Nested พี ซี อาร์ นะครับ สามารถที่จะใช้ในการ ระบุเอกลักษณ์ของ เซลล์เพาะเลี้ยง Vero รวมถึงระบุการปนเปื้อนข้ามสายพันธุ์ของ สารกลุ่ม biological product ได้ครับ โดยการศึกษานะครับ ได้แบ่งการศึกษาออกเป็น สอง กลุ่มก็คือ เป็นการระบุเอกลักษณ์ เซลล์เพาะเลี้ยง Vero นะครับ ด้วยเทคนิค Nested พี ซี อาร์ นะครับ ต่อตำแหน่งของ mitochondrial ดี เอ็น เอ ครับ โดยเซลล์เพาะเลี้ยงที่ใช้ในการศึกษาก็เป็นเซลล์เพาะเลี้ยงที่ถูกนำมาใช้ในการผลิตวัคซีนนะครับ แล้วก็ใช้ในสถาบันชีววัตถุก็คือมีทั้งหมด หกสปีชีส์แปด cell line นะครับ ก็คือเซลล์เพาะเลี้ยงจากวัว เซลล์เพาะเลี้ยงจากหนู เซลล์เพาะเลี้ยงจากสุนัข จากมนุษย์ จากลิง แล้วก็จากแฮมสเตอร์นะครับ ซึ่งเราจะโฟกัสที่ Vero cell หรือเซลล์เพาะเลี้ยงจากลิงนะครับ จากนั้นทำการสกัด genomic ดี เอ็น เอ นะครับ โดย genomic ดี เอ็น เอ ที่ได้นะครับ ก็ทำการเพิ่มปริมาณ ดี เอ็น เอ ด้วยเทคนิค Nested พี ซี อาร์ นะครับ โดยขั้นแรกก็ทำการเพิ่มปริมาณชิ้นส่วน ดี เอ็น เอ ที่ตำแหน่ง mitochondrial ดี เอ็น เอ นะครับ ด้วย Universal Primer จากนั้นนำ product ที่ได้นะครับ มาทำ Nested พี ซี อาร์ นะครับ ด้วย Specific Primer ต่อแต่ละสปีชีส์ที่ตำแหน่ง cytochrome T B tRNA สิบสอง สิบหก S RNA นะครับ แล้วก็ วิเคราะห์ผลด้วย agarose gel นะครับ โดย primer ที่ใช้ในการศึกษานะครับ ก็มีทั้งหมด เจ็ด เซตนะครับ ก็คือส่วนของ Universal Primer นะครับ ที่ใช้ในการ amp ของส่วน mitochondrial ดี เอ็น เอ ครับ แล้วก็ส่วนที่เป็น specific primer นะครับ ซึ่งเฉพาะต่อสปีชีส์นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด หก สปีชีส์ครับ โดยแผนผังนี้นะครับ เป็นแผนผังที่คาดว่าจะมีการ amplify ของอ่า primer อ่าของ ดี เอ็น เอ นะครับ ในแต่ละสปีชีส์โดยขั้นแรกก็ทำการเพิ่มปริมาณของ mitochondrial ดี เอ็น เอ นะครับ ด้วยอ่า universal primer นะครับ ซึ่งจะได้product ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน กิโลเบสนะครับ จากนั้นก็เพิ่มปริมาณชิ้นส่วน ดี เอ็น เอ แต่ละสปีชีส์นะครับ ด้วย specific species primer นะครับ โดย product ที่ได้นะครับ ก็จะมีขนาดที่แตกต่างกัน โดยเราคาดว่าขนาดที่แตกต่างกันนี้จะสามารถใช้ในการ predict สปีชีส์ของเซลล์เพาะเลี้ยงได้ครับ โดยจากผลการศึกษานะครับ ได้ทำการ run agarose gel ในผลิตภัณฑ์ Nested พี ซี อาร์ นะครับ ด้วย specific species นะครับ ก็จะพบว่าเซลล์เพาะเลี้ยงแต่ละชนิดนะครับ จะสามารถจับกับ specific primer ในแต่ละสปีชีส์ได้ ซึ่งขนาด amplicon ที่ได้นะครับ จะแตกต่างกัน โดยไม่ โดยขนาดนะครับไม่ไม่ซ้อนทับกัน ดังนั้น primer ที่ทำการออกแบบนะครับ สามารถที่จะใช้ในการระบุเอกลักษณ์ของเซลล์เพาะเลี้ยงได้ครับ โดยตารางนี้นะครับแสดง amplicon size ของ expected ของเซลล์เพาะเลี้ยงนะครับ ที่ได้จากการ blast ในฐานข้อมูลร่วมกับการดูจาก พี ซี อาร์ band นะครับ ก็คาดก็ผลก็คือคาดว่าใกล้เคียงกันนะครับ จากนั้นก็ทำการศึกษา specific specificity ของ species primer นะครับ ต่อ Vero cell นะครับ ก็พบว่าเมื่อทำการเพิ่มปริมาณ Vero cell นะครับ ใน species specific primer นะครับ ไม่เกิด cross contamination ระหว่าง Vero cell และก็ species อื่นๆนะครับ ดังนั้น primer set นี้นะครับ สามารถที่จะใช้ในการระบุเอกลักษณ์ของ Vero cell ได้ครับ จากนั้นก็ทำการศึกษา duplex พี ซี อาร์ assay นะครับ ต่อ specific primer mixture นะครับ โดยการเพิ่มโดยการเพิ่มปริมาณ ดี เอ็น เอ ด้วย universal primer นะครับนำผลิตภัณฑ์ที่ได้นะครับ มาทำ duplex species primer นะครับ ระหว่าง monkey แล้วก็ species cell line อื่น ๆ นะครับ primer อื่น ๆ นะครับ จากนั้นก็ทำการ mix ดี เอ็น เอ นะครับ ระหว่าง Vero cell แล้วก็เซลล์เพาะเลี้ยงชนิดอื่นครับทำ nested พี ซี อาร์ ที่ target ของ cytochrome B tRNA สิบสอง สิบหก S RNA วิเคราะห์ผลนะครับ โดยจากผลการทำ duplex พี ซี อาร์ นะครับ จะพบว่าเมื่อทำการ amp P C R ดี เอ็น เอ mixture ระหว่าง Vero cell แล้วก็เซลล์เพาะเลี้ยงชนิดอื่นนะครับ ด้วย primer mixture นะครับ จะพบ พี ซี อาร์ band ทั้งหมด สอง band นะครับ โดยสอดคล้องกับรายงานก่อนหน้าครับ จากนั้นเมื่อทำการ amp Vero ดี เอ็น เอ นะครับ เพียงสปีชีส์เดียวร่วมกับ specific primer mixture นะครับ จะพบ band ของ Vero cell แค่ band เดียวนะครับ ซึ่งผลที่ได้นะครับ สอดคล้องในทุกๆสปีชีส์ครับ โดยจากการศึกษานะครับ สามารถสรุปได้ว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้จาก Nested พี ซี อาร์ นะครับ สามารถที่จะใช้ในการระบุเอกลักษณ์ระหว่างสปีชีส์ของเซลล์เพาะเลี้ยงได้ครับ โดยสอดคล้องกับงานวิจัยของโอโนและยูนาตากนะครับ ที่ระบุว่า Nested พี ซี อาร์ นะครับ สามารถที่จะใช้ระบุสปีชีส์ของเซลล์นะครับ ที่เกิดการปนเปื้อนภายในภายภายในสปีชีส์ได้ครับ โดย primer ที่ออกแบบนะครับ ไม่เกิด cross contaminate ระหว่างสปีชีส์ครับ แล้วก็เทคนิค duplex พี ซี อาร์ นะครับ สามารถที่ใช้ในการระบุการปนเปื้อนระหว่างสายพันธุ์ของ ดี เอ็น เอ ได้ครับ โดยสอดคล้องกับงานวิจัยก่อนหน้าที่ระบุว่า specific พี ซี อาร์ นะครับ สามารถที่จะใช้ในการระบุเอกลักษณ์ของเนื้อหมูนะครับ ที่มีการปนเปื้อนใน meatball รวมถึงในปี สองพันแปด และ สองพันสิบเอ็ด ระบุว่าเทคนิค พี ซี อาร์ นะครับ เป็นเป็นเทคนิคที่มีความไว สามารถที่จะใช้ในห้องปฏิบัติการเพื่อระบุการปนเปื้อนข้ามสายพันธุ์ของเซลล์เพาะเลี้ยงได้ครับสรุปนะครับว่า Nested พี ซี อาร์ นะครับ สามารถที่จะใช้เป็น Standard Method นะครับ ในการระบุเอกลักษณ์เซลล์เพาะเลี้ยง Vero ได้ครับ นอกจากนั้นความรู้ที่ได้นะครับ อาจใช้ในการถ่ายทอดให้แก่ผู้ผลิตในประเทศนะครับ เพื่อลดการส่งออกอาการตรวจ confirm ชนิดของสายพันธุ์นะครับ เนื่องจากว่ามีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงครับ แล้วก็เทคนิค Duplex Nested พี ซี อาร์ นะครับ สามารถใช้เป็นวิธีที่จะใช้ระบุเอกลักษณ์ หรือรวมถึงการติดตามการ cross contamination ระหว่างเซลล์เพาะเลี้ยงใน biological product ได้ครับ โดย future plan นะครับ ก็คือว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนการ detect band นะครับ ด้วย S Y B R Green นะครับ หรือ ethidium bromide นะครับ เนื่องจากว่าการใช้ fluorescent dye ตอนนี้คือมันทำให้เกิดการ shift ของของ พี ซี อาร์ band นะครับ ที่ขนาดที่ใน ดี เอ็น เอ mixture ที่มีขนาดที่แตกต่างกันมากครับ แล้วก็การระบุเอกลักษณ์นะครับ อาจจะต้องมีการทำ hybrid cell เพื่อดูปริมาณที่น้อยที่สุดที่สามารถปนเปื้อนได้ครับ แล้วก็พัฒนาไปเป็น multiplex พี ซี อาร์ รวมถึงมีการ design probe primer นะครับมีการ design probe และ primer ในการตรวจวิเคราะห์ด้วย real time พี ซี อาร์ แล้วก็ดู sensitivity หรือค่าน้อยที่สุดที่สามารถตรวจพบได้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องอชิระค่ะ เชิญคำถามจากคณะกรรมการค่ะค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะเป็นการบรรยายที่ดีนะคะเออขออนุญาตมีคำถามแล้วกันเนาะ
ครับ ครับ
ขอเรียนถามว่าตัวเซลล์อะค่ะที่ถูกนำมาเลือกใช้นะคะเพื่อที่จะดูการ cross contamination เนี่ยก็ค่อนข้างหลากหลาย
ครับ
นะคะแต่ทีนี้คำถามคือเราได้มองในมุมของผู้ผลิตไหมคะเพราะว่าเป้าหมายของเราเนี่ยเพื่อที่เราจะไปตรวจแล้วก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้ให้กับผู้ผลิตเนาะ
ครับ ครับ
เซลล์เหล่านี้ค่ะโอกาสที่จะเกิดการ cross contamination ในกระบวนการผลิตเนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนหรือจริงๆแล้วมันควรจะมีเซลล์อื่นๆที่จริงๆโอกาสจะเกิดมากกว่าเพราะว่าเข้าใจว่าในกระบวนการผลิตเนี่ยมันต้องมีการกระบวนการ cleaning อยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ ก็ถ้าหากว่าการ cross contamination อื่นก็อาจจะเป็นกลุ่มของไมโครพลาสมารวมถึงอ่าพวกไวรัสต่างๆนะครับ ซึ่งอ่ากลุ่มของไมโครพลาสมาครับยังไม่ได้มียังไม่มีแผนในการศึกษา แต่ว่าในกลุ่มของไวรัสนะครับ ผมแพ้ผมกำลังทำการศึกษาควบคู่กันต่อไปอยู่ครับ แต่ในหัวข้อนี้ก็คือว่าเซลล์เพาะเลี้ยงที่นำมาใช้ในการศึกษาครั้งนี้ครับ มันเป็นเซลล์เพาะเลี้ยงที่ถูกนำมาใช้ในการผลิตวัคซีนอยู่แล้ว แล้วก็แล้วก็มีรายงานว่ามันมีการปนเปื้อน ซึ่งไม่ได้หมายความว่าปนเปื้อนใน product ที่เราใช้นะครับ หมายความว่าตอนที่ระหว่างที่เขาเขาผลิตอะไรเนี้ยเขามีการ sampling ออกมา แล้วพบว่ามันมีการปนเปื้อนอะไรเนี้ย ก็เลยเกิดเป็นหัวข้องานวิจัยว่าเราต้องศึกษาวิธีที่สามารถที่จะ detect ได้ในห้องปฏิบัติการโดยที่ไม่ต้องสุ่ม sample นั้นออกไป แล้วก็ส่งไปตรวจต่างประเทศแบบนี้ครับ ซึ่งคิดว่าเซลล์เพาะเลี้ยงที่ที่นำมาที่นำมาใช้ครับ ค่อนข้างที่จะครอบคลุมในการศึกษาครับ
ค่ะเอาถ้าอย่างนั้นคำถามถัดไปนะคะขออนุญาตเรียนถามด้วยความที่ตัว Nested พี ซี อาร์ เนี่ยก็มันมีข้อเสียถูกไหมคะ
ครับ
ข้อเสียของมันน้องคิดว่าคือในแง่ของ
ก็ข้อเสียของผมนะก็คือว่าอ่าในขั้นตอนของ Nested พี ซี อาร์ นะครับ มันมันต้องทำการ amp ด้วยสองรอบใช่ไหมครับ ก็มันทำให้ระยะเวลาในการเพิ่มในการตรวจสอบเนี่ยมันใช้เวลานานแต่ว่าเทคนิคเนี้ยมันก็ยังเป็นเทคนิคที่มีความมีความเร็วในการที่จะตรวจหลายๆสปีชีส์พร้อมกันนะครับ ส่วนแต่ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งก็คือมันถ้าหากว่าอ่า amplicon ที่ที่ที่ได้ครับ มันใกล้เคียงกันมากนะมันอาจจะทำให้การเขาเรียกผลที่ได้จาก พี ซี อาร์ band นะครับ มันอาจจะดูไม่ชัด แต่เนื่องจากว่าที่ primer ที่ทำที่ทำการดีไซน์ครับ ขนาดของมันแตกต่างกันในระดับหนึ่งร้อยขึ้นไป มันมันก็เลยสามารถที่จะดูเห็นได้ชัดเจนนะครับ โดยที่น่าจะไม่มีปัญหาในการที่จะแปลผลนะครับ
ค่ะทีนี้ด้วยความที่ตัวของ Nested พี ซี อาร์ เนี่ยก็ต้องทำทั้งสองรอบเนาะมันก็จะมีค่า
ครับ
cost ค่าใช้จ่ายที่มากกว่า
ครับ
วิธีปกติเนาะทีนี้เรียนถามว่าได้มีการศึกษาไหมคะว่าเราหา well match ของ first round พี ซี อาร์ ไม่ได้เลยหรือ อ่าตรงนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราหาตัว well match ได้ในในขั้นตอน first round ปุ๊บเนี่ยเราก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายไม่จำเป็นจะต้องทำทั้งสองรอบเนาะ
ครับก็ตอนคือตอนนี้นะครับแผนงานวิจัยไว้เป็นสอง step นะครับ ก็คือตอนนี้ step แรกอยู่ก็คือว่าจากการดู literature review นะครับเขาเขามีการใช้อ่า mitochondrial ดี เอ็น เอ ซึ่งขนาดของ mitochondrial มันมันค่อนข้างใหญ่ การที่เราจะ amp แค่แค่รอบเดียวครับ มันพบว่ามันมี non specific ขึ้นมาเยอะ ดังนั้นการแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้ก็คือเราต้องทำ nested พี ซี อาร์ แต่ว่าการอ่า หัวข้องานวิจัยหรือว่า step ต่อไปที่จะ plan ต่อก็คือว่าเราต้องหา กลุ่มของพวกอย่างเช่น อ่า mitochondrial cytochrome นะครับ เพื่อ ที่มีความจำเพาะต่อแต่ละสปีชีส์โดยที่มีขนาดของ พี ซี อาร์ ที่น้อยลงที่เล็กลงนะครับ ในการ amp แค่รอบเดียวก็คืออาจจะทำแบบ conventional พี ซี อาร์ ไปเลย หรือว่าอาจจะปรับเปลี่ยนไปดูอ่าด้วย อ่า probe หรือทำ real time พี ซี อาร์ แบบนี้ครับ
อันนี้อันนี้คือเป็นอนาคตนะคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะทีนี้อ่าพอดีเมื่อกี้นะคะผู้บรรยายก็มีการกล่าวถึงเหมือนกันว่าจะใช้เป็นวิธีมาตรฐานใช่ไหมคะ
จะจะขออนุญาต
ครับ
อ่าขณะนี้ใช้แล้วใช่ไหมคะ
ยังครับ เป็น
ค่ะ
คาดว่าจะใช้เป็นวิธีมาตรฐานในการ
อ๋อค่ะ
ถ่ายทอดหรือให้ตรวจต่อไปครับ
ก็คืออืมอืม คาดว่าซึ่งซึ่งก็คือในอนาคตอันใกล้
ใช่ครับ อย่า
ยัง
<laughs> ว่าจะมีต้องมีการคือวิธีมันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเนื่องจากว่าเราตอนนี้ศึกษา
<laughs> ใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ
อ่า
อืม
sensitivity ที่ตรวจพบก็คือได้อยู่ระดับหนึ่งสิบนาโนกรัม แต่คิดว่า
ค่ะ
มันน่าจะต่ำได้มากกว่านี้ครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น
อืม
อ่า real time พี ซี อาร์ หรือว่าวิธีการอื่นนะครับ
อืม แต่ตอนนี้ในงาน routine ที่ที่ในสำนักนี้ใช้วิธีนี้หรือยังคะ
ยังยังไม่ได้ใช้ครับ
ยังยังไม่ได้เริ่มใช้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ มีมีคำถามอื่นอีกไหมคะจากกรรมการค่ะ
ขออนุญาตสอบถามค่ะได้ยินเสียงไหมคะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะเป็นเรื่องที่น่าสนใจค่ะถ้าทำสำเร็จนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ